สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับข่าวต้นชั่วโมงเวลา 11 นาฬิกากันค่ะ จังหวัดน่านเปิดศูนย์โอท็อปอำเภอปัว เพื่อเตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงฤดูหนาว ซึ่งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดอีกทางหนึ่ง นางนิตยาพึ่งโสภา นายกเหล่ากาชาดจังหวัดน่าน เป็นประธานเปิดศูนย์โอท็อปอำเภอปัว และงานดอยซิลเวอร์สานสัมพันธ์โอท็อปอำเภอปัว ซึ่งบริษัทดอยซิลเวอร์เป็นผู้ผลิตสินค้าประเภทเครื่องประดับเงิน ซึ่งเป็นภูมิปัญญาของชุมชนที่เป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่น โดยมีการพัฒนารูปแบบและคุณภาพของผลิตภัณฑ์ และเป็นสินค้าโอท็อปที่สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดน่าน ก่อให้เกิดการสร้างงานสร้างรายได้ ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้เพื่อเป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวให้มาสัมผัสอากาศหนาว และมาเลือกชมผลิตภัณฑ์โอท็อปของอำเภอปัว โดยมีสถานที่จำหน่ายเชื่อมโยงภูมิปัญญาท้องถิ่นผลิตภัณฑ์โอท็อปเพื่อแลกเปลี่ยนการเรียนรู้และพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพและมาตรฐาน เป็นการเพิ่มช่องทางการตลาด ตลอดการส่งเสริมการท่องเที่ยวอำเภอปัวของจังหวัดน่าน ซึ่งภายในงานมีการจัดเดินแฟชั่นเครื่องเงินจากนางแบบและดารานักแสดงอย่างคับคั่ง ไปที่ข่าวต่างประเทศค่ะ รถโดยสารประสบอุบัติเหตุพุ่งตกเหวในฮอนดูรัส มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก เกิดอุบัติเหตุรถโดยสารลื่นถลายออกนอกถนน พุ่งลงเหวในเขตเทศบาลเมืองซานฮวนเดโอโปอา จังหวัดโกปาน ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของทางภาคตะวันตกของฮอนดูรัสเมื่อวานนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 14 คน และบาดเจ็บอีกกว่า 40 คน เจ้าหน้าที่กู้ภัย เจ้าหน้าที่กาชาด ตำรวจ และอาสาสมัคร เร่งช่วยเหลือนำร่างผู้บาดเจ็บออกมาจากตัวรถ ซึ่งอยู่ในสภาพพลิกคว่ำยับเยิน ตำรวจระบุว่าผู้โดยสารส่วนใหญ่เป็นสมาชิกของโบสถ์คริสต์แห่งหนึ่ง และอยู่ระหว่างเดินทางไปร่วมกิจกรรมของทางโบสถ์ ส่วนสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้อยู่ระหว่างการสอบสวน และทั้งหมดคือข่าวต้นชั่วโมงเวลา 11 นาฬิกาค่ะ กลับมาพบกับข่าวที่น่าสนใจได้ใหม่ในข่าวภาคเที่ยงเวลา 12 นาฬิกา สวัสดีค่ะ
ครั้งเดียวได้ทั้งเที่ยวทั้งเชียร์กีฬาชายหาดสุดมันในมหกรรมกีฬา Asian Beach Games ครั้งที่ 4 ริมชายหาดจังหวัดภูเก็ต 14-23 พฤศจิกายนนี้ ร่วมแสดงพลังสามัคคี ร่วมชม ร่วมเชียร์ และร่วมเป็นเจ้าภาพที่ดี ต้อนรับมหกรรมกีฬาของชาวเอเชีย ชมการชิงชัยกีฬาชายหาด 26 ชนิดกีฬา Asian Beach Games ครั้งที่ 4 มหกรรมกีฬาของคนเอเชีย โดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา